สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness ตุ้ยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องของเรานะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องเราเป็นครั้งแรกนะคะ เราชื่อตุ้ยนะคะ อยู่ญี่ปุ่นมาเป็นเวลา สี่ ปีแล้ว คลิปที่แล้วนะคะที่เราพูดถึงคนไทยเป็นยังไงในสายตาของคนญี่ปุ่น ที่เราได้ยกมาทั้งหมด สิบ ข้อเนาะพร้อมทั้งใส่ความคิดเห็นส่วนตัวว่าเพราะอะไรทำไมคนญี่ปุ่นเขาถึงมองเราแบบนั้น คราวนี้ก็เช่นกันค่ะคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในมุมของคนไทยบ้างว่าคนไทยอย่างเราเนี่ยที่ทำงานอยู่ในบริษัทญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มันมีอะไรไหมที่เรารู้สึกว่าเวลาคนญี่ปุ่นเขาทำเขาคิดเนี่ยมันแปลกๆ ก่อนอื่นขอออกตัวก่อนนะคะว่าเป็นความคิดเห็นของเราล้วนๆนะคือเป็นมุมมองของเราที่เราเรียนรู้จากคนญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นจากที่โรงเรียนเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ก็ได้เจอคนญี่ปุ่นมาแล้วก็ทำงานอยู่ปัจจุบันนี้ คือมันเป็นอะไรที่เราเห็นเวลาเขาทำเขาคิดแล้วรู้สึกว่าเออมันแปลกๆเนาะเรา list มาทั้งหมด เก้า ข้อนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ค่ะ คนญี่ปุ่นไม่ชอบมีขน คือถ้าเป็นผู้หญิงอะเราเข้าใจได้นะ แต่ว่าที่เราจะพูดเนี่ยคือผู้ชายค่ะ ไม่ใช่ขน ขนที่ว่านี่เป็นขนตามแขนตามขาด้วยนะ ไม่ใช่ขนคิ้วอย่างที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าผู้ชายญี่ปุ่นกันคิ้ว อันนั้นคือเด็กๆเบเบไปเลย คือเราไปได้ยินเรื่องนี้ตอนที่เราไปกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานเนาะ ก็ไปกินกันตอนเย็นไปกลุ่มเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกัน แล้วก็มีเสียงหนึ่งเข้ามาในหูเนาะว่าเดี๋ยวจะลาหยุดเพื่อจะไปกำจัดขนอะไรเงี้ย เราก็แบบเฮ้ยคนที่พูดเป็นผู้ชาย แล้วด้วยความที่บรรยากาศตอนนั้นมันแบบเออแบบโนมิไกเนาะไปดื่มกันก็บรรยากาศสบายๆแล้วก็เลยถามไปเลยว่าเออไปเอาขนอะไรออกยังไงหรอเท่าไหร่หรอคืออยากรู้รายละเอียดเขาก็เลยพูดมาแบบเออเนี่ยขนแขนนะข้างละเออเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยแล้วขนขาเท่านี้เท่านี้เราก็เลยฮะตอบจริงจังด้วยก็แสดงว่าแบบเออมี plan ที่จะไปทำจริงๆเราก็เลยถามไปเลยว่าเออสำหรับผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยการมีขนนะคือไม่นิยมหรอเขาบอกก็บางคนนะส่วนใหญ่ก็จะเออเขาบอกประมาณครึ่งๆเลยนะคือคนที่ไม่ชอบขนก็มีเวลาทาครีมหรือแบบใส่เสื้ออะไรเงี้ยถ้าคนขนยาวมากมันจะคันอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่เราไม่เคยได้ยินว่าผู้ชายไทยอะทำแบบนี้นั่นแหละค่ะมันก็เป็นเรื่องแปลกเรื่องแรกของเราเลย ค่ะข้อสองนะคะใครไม่แช่น้ำร้อนคนนั้นสกปรกคืออันเนี้ยเรา คนญี่ปุ่นเขาค่อนข้างแบบระวังคำพูดคำจาเรื่องแบบนี้นะเพราะเขาก็รู้ว่าประเทศอื่นอย่างประเทศไทยเราอย่างเงี้ยอาบน้ำสองครั้งแต่เราไม่แช่น้ำร้อนแต่ก็ออกตัวก่อนว่ามีคนญี่ปุ่นอยู่ไม่น้อยที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการแช่น้ำร้อนบางคนก็แค่ shower เฉยๆอาบน้ำเฉยๆแต่เราเคยอยู่ในสถานการณ์ที่คนญี่ปุ่นบางคนเนาะเขาพูดเรื่องการแช่น้ำร้อนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนหลุดปากออกมาแบบไม่ตั้งใจว่าอีคนนี้ไม่แช่น้ำร้อนสกปรก ก็นั่นแหละสำหรับคนที่มีความคิดอย่างเงี้ยเราว่าเขาคิดแปลกๆตรงที่ว่าเขาเชื่อว่าการแช่น้ำร้อนคือการชำระล้างร่างกายให้สะอาดและดีที่สุดในขณะที่คนที่ shower อาบน้ำเฉยๆเนาะคือไม่สะอาดเท่า อย่างที่เราเคยบอกไปคลิปที่แล้วนะว่าวัฒนธรรมการอาบน้ำของแต่ละประเทศอะมันไม่เหมือนกัน แล้วการที่เขามาคอมเมนต์ว่าคนนี้ไม่ทำอย่างนี้คนนี้ไม่ทำอย่างนั้นแล้วไม่สะอาดไม่ดีอะไรเงี้ย คือมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ทำแล้วเขาคิดว่าไม่ดีเฉยๆไง อย่างคนไทยเราก็อาบน้ำสองครั้งเราก็คิดว่ามันสะอาดอะเนาะแล้วเวลาอาบเราไม่ได้แค่ปล่อยให้น้ำผ่านตัวเราก็ขัดถูไปตามเรื่องของเรา เราเคยมีเพื่อนที่ทำงานพาร์ทไทม์เป็นคนมองโกเลียเนาะ คือเราก็ถามเขาเนาะ มองโกเลียเป็นประเทศที่หนาวมากใช่ไหมคะ อยู่ข้างบนจีนอะคือเขาสองสามวันถึงอาบทีนะ ก็สำหรับคนญี่ปุ่นที่กล้าคอมเมนต์ว่าใครไม่แช่น้ำร้อนแล้วสกปรกเนี่ยเราก็จะมองว่าคนนั้นแปลกเพราะว่าสำหรับเราและการแช่น้ำร้อนมันไม่ได้แบบว่าสะอาดเสมอ คือในมุมเราที่เรามาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าการแช่น้ำร้อนเนี่ยสะอาดเพียงพอสำหรับคนญี่ปุ่นนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเขาทำงานใช่ไหมคะกลับบ้านสิ่งที่เขาทำสิ่งแรกคืออาบน้ำสมมติกลับถึงบ้านทุ่มนึงเนี่ยอาบน้ำและแช่น้ำแล้วคือหลังจากนั้นค่อยกินข้าวค่อยแบบดูทีวี คือแบบยาวอะอีกวันนึงถึงอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยถึงจะมาแช่น้ำร้อนอีกรอบอะแล้วสรีระของมนุษย์มันก็จะมีซอกมีหลืบใช่ไหมคะเวลามันแบบเออไม่ได้ขยับนานๆมันก็จะแบบว่าเอออยู่ในที่อับชื้นมันก็มีบ้างแหละที่รู้สึกว่าไม่สะอาด ค่ะ ไม่ไลน์พร่ำเพรื่อไม่ไลน์บ่อยๆ ไม่ตอบไลน์ถี่ๆเอาจริงๆเราก็ไม่สามารถพูดได้นะว่าข้อนี้มันแปลกมันถือว่าเป็นอะไรที่ถูกต้องเพราะบางคนเนี่ยอย่างทำงานเนี่ยก็ไม่สามารถเล่นมือถือตัวเองได้ใช่ไหมคะก็เข้าใจในตรงนั้นเนาะแต่ว่าคำว่าไม่ไลน์พร่ำเพรื่อเนี่ยคือเขาจะแบบว่าสมมตินัดกันไปกินข้าวอย่างเงี้ยก็ไปกัน สี่คนแล้วเหลือคนนึงยังไม่มาเลยเขาก็จะไม่ถามนะว่าถึงไหนแล้ว ดูเหมือนเขาน่าจะยกหน้าที่นั้นให้คนที่เป็นฝ่ายต้องชี้แจงเนาะว่าเออขอสายสักห้านาทีอะไรอย่างนี้ แล้วการสื่อสารผ่านไลน์ของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีช่วงเวลาที่เขาจะไม่ตอบกันด้วยนะ คือแบบคือต้องเว้นระยะหนึ่งแล้วค่อยตอบอะไรเงี้ย อย่างกรณีที่แบบอันนี้ฟังจากคนในออฟฟิศเนาะคือแอบเก็บข้อมูล คือถ้าแฟนอะหนึ่งชั่วโมงครึ่งกำลังดี ถ้าเป็นเพื่อนก็แล้วแต่หัวข้อว่าเอออยากคุยหรือเปล่า มีจะชวนไปไหนหรือเปล่า ถ้าไม่อยากไปก็ตอบช้าๆ ถ้าเพื่อนอาจจะเป็นวันๆไปเลย มันก็ออกแนวอย่างที่ทราบๆเนาะคนญี่ปุ่นก็โลกส่วนตัวสูง คือมีพื้นที่เยอะ มีแบบนู่นนั่นนี่ เออแหละเรารู้สึกว่ามันแบบ เออ ไม่รู้ถ้าเราว่างเมื่อไหร่เราก็ตอบ ถ้ามีโอกาสเหมือนไปห้องน้ำเอามือถือไปด้วยนะก็ตอบ แต่ก็จะไม่เคยคิดว่าเออคนนี้ต้องชั่วโมงนึง คนนี้ต้องสองชั่วโมง คนนี้ต้องพรุ่งนี้ถึงจะตอบอะไรเงี้ย แล้วว่ามัน เออเป็นอะไรที่แบบยิบย่อยที่ต้องมานั่งบริหารเวลาอะไรอีก ถ้าเป็นคนไทยก็ไม่ใช่แนวนี้ไง ยกเว้นแบบเออเป็นคนคุยอยู่ในเกมกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเราก็คิดนะว่าคนญี่ปุ่นแบบเออส่งไลน์หากันครั้งหนึ่งนี่ต้องเสียตังค์เพิ่มหรือเปล่าดูเขาแบบส่งกันน้อยมาก ข้อต่อมาค่ะไม่ปลอบใจคิดว่าการปลอบใจเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสียมารยาท คือเรื่องนี้เรารู้ตอนที่เราเป็นนักเรียนเรียนภาษาเนาะก็มีอาจารย์เขาพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังไงว่าเราถามว่าเออเราจะใช้คำพูดแบบไหนเวลาเราต้องการจะปลอบใจเพื่อนญี่ปุ่น เวลาเขาเกิดอะไรขึ้นอย่างสมมติแบบเออเขาสูญเสียคนในครอบครัวเราจะใช้คำพูดอะไรได้บ้าง แล้วเอออาจารย์เขาก็พยายามสอนประโยคดีๆให้เราแต่สุดท้ายเขาก็พูดประมาณว่าเออแต่จะบอกไว้ให้อย่างนะว่าคนญี่ปุ่นส่วนมากเขาไม่ปลอบใจกัน เหมือนว่าถ้าเราไปปลอบใจเขาเนี่ยเหมือนเรารู้หรอว่าเขาเจ็บปวดแค่ไหน เรื่องที่เขาเจอเนี่ยเขารู้สึกหนักหนาแค่ไหน คือเป็นการเสียมารยาทอย่างหนึ่ง เป็นคนไทยเนาะเวลาใครคนใกล้ตัวเราเกิดเรื่องอะไรขึ้น เวลาเราจะช่วยปลอบใจเขาเนี่ยเราแบบเอ้ยสู้ๆนะเออเออเข้มแข็งนะ เราอยู่ข้างๆนะ คือเราก็จะบอกอย่างนี้ อันนี้คือเป็นมารยาทของคนไทยเนาะ ถ้าเป็นคนไทยเราไม่มีใครมาพูดอะไรใส่แบบนั้น ก็จะรู้สึกแบบเคว้งคว้างเปล่าเปลี่ยว เดียวดายอะไรประมาณนั้นเลยนะ เพราะว่ามันคำพูดพวกนี้สำหรับคนไทยแล้วมันก็บางทีทำให้ดีขึ้นจริงๆ แต่คนญี่ปุ่นเขาจะไม่ใช่อะจะกลับกัน คือเขาก็จะเว้นให้คนนั้นไปใช้พื้นที่เศร้าโศกเสียใจ โดยที่เขาก็ยึดถือว่าเขาไม่สามารถหยั่งถึงความทุกข์ของคนคนนั้นได้ ค่ะ ข้อต่อไปก็ไม่ก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวไม่ถามซอกแซกเนาะไม่ถามเรื่องไม่จำเป็น คือข้อนี้อธิบายยากแต่มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้ว่าคนญี่ปุ่นเขาจะแบบว่ามีความที่แบบไม่แสดงตัวว่าฉันรู้นี้ฉันรู้นี้ ยิ่งถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องส่วนตัวของคนคนหนึ่งอะเหมือนกับว่าเขากลัวสายตาคนอื่นจะมองเขาว่าเขาเป็นโรคจิตหรือเปล่าเป็นพวกแอบเก็บข้อมูลหรือเปล่าอย่างเช่น ถ้าไปรู้ข้อมูลของคนคนนึงมากเกินไปว่าเอ้ยได้ข่าวว่าเขาชอบไปกินข้าวร้านนั้นนะคือแค่เนี้ยก็จะโดนมองว่าเฮ้ยไปรู้ข้อมูลของเขาได้ไงอะไรเงี้ยคือถ้าอะไรที่มันมีอ่าเรื่องที่แบบเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึงเนี่ยคนญี่ปุ่นก็จะแบบว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องตัวเองก็จะแบบเออฉันไม่รู้ไม่รู้แต่ถ้ามันก็อีก feel นึงอะอีกด้านหนึ่งของคนญี่ปุ่นก็จะมีอารมณ์ที่แบบไปเมาส์อันนั้นคือพวกสนิทกันก็จะไปเมาส์อาจจะเมาส์ข้อมูลของคนอื่นเนี่ยแหละคือเรียกว่านินทานะ แต่เลเวลการนินทาของคนญี่ปุ่นเนี่ยเราว่ามันยังดูอยู่ในระดับที่แบบตื้นๆไงไม่ถึงกับใส่ร้ายป้ายสีไม่ถึงกับเอามาเมาส์กันเพื่อความสนุกปากมันไม่ใช่แบบนั้น ก็เป็นการพูดถึงข้อมูลของคนคนนึงแหละ แต่ว่าอีกคนคนนั้นอะไม่ได้อยู่นะที่นี้ แต่เอาจริงๆมันก็แล้วแต่นิสัยคนด้วยนะเราไม่สามารถฟันธงได้ว่ามันอาจจะไม่มีเรื่องนั้นเกิดขึ้นแค่เรายังไม่เจอเฉยหรือเปล่า ค่ะ คนญี่ปุ่นเขาไม่อยากเจอกันนอกที่ทำงาน อันนี้ไม่รวมถึงแบบไป outing ของบริษัทเนาะไปนัดกันดื่มวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย อันนั้นไม่ใช่แบบนั้น แต่ถามว่าไปเจอกันนะที่ต่างคนต่างใช้ชีวิต private ของตัวเองอยู่อะ คือเรื่องนี้เราว่าคนญี่ปุ่นเขามีความอายในเรื่องไม่เป็นเรื่อง แล้วก็มีความคิดเยอะเกินไป อย่างเช่น วันหยุดไปเจอโดยบังเอิญที่ห้างเนาะแล้วแบบว่าเออ ช้อปปิ้งเสื้อผ้ายี่ห้ออะไร กินอะไร กินกาแฟรสอะไร เอออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีความแบบไม่อยากให้ใครคนที่ทำงานนะมารู้มาเห็น ที่บริษัทเราก็จะมีการพูดกันบ่อยๆนะว่าเออสถานีที่มันใกล้ ออฟฟิศอะคือจะเป็นที่ที่เขาจะไปกินไปเที่ยวน้อยที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเป็นสถานีที่ใกล้ที่ทำงานมากๆ ก็กลัวว่าจะเจอคนที่ทำงาน เราก็เคยถามว่ามีเหตุผลอะไรกันแน่ เขาก็บอกตรงว่าเขาอาย ถ้าเกิดแบบสมมุติเจอเราเงี้ย แล้วเขาถือถุงโดนัท Krispy Kreme เงี้ย จะมองหรือเปล่าว่าเขากินอะไรเหมือนผู้หญิงเลย คือคิดเยอะอะเราก็บอกไปนะ เออ ถ้าเป็นเราเราไม่เห็นจะต้องอายเลย ก็มันตังเราอยากกินก็กิน บอกก็ไม่รู้สิ ผู้หญิงอาจจะมีข้อแก้ต่างได้ แต่ถ้าผู้ชายมันจะดูแบบว่า เออ ไม่มั่นใจ จะดูอาย ไม่อยากใครรู้จริงๆ ข้อเจ็ดค่ะ การแต่งองค์ทรงเครื่องเสริมสวยเนาะ ถือว่าเป็นมารยาทอย่างหนึ่งในสังคมของคนญี่ปุ่น คืออันเนี้ยเราเข้าใจนะว่า อ่า เวลาเราออกไปไหน เราก็แต่งหน้าแต่งตัว ถ้าเป็นผู้หญิงก็ทำผมอะไรให้มันดูดี ผู้ชายก็จะเซ็ตผมบ้าง แต่ผู้ชายญี่ปุ่นบางคนก็จะมีแบบแอบเติมคิ้วบ้าง แอบแบบเติมอะไรนะ อายไลเนอร์บ้าง ซึ่งก็เป็นแล้วแต่คนนะว่าจะชอบแบบไหน ฉันอยากให้ตัวเองดูดีออกมายังไง แต่จุดประสงค์ลึกๆอ่ะมันต่างกันตรงที่ว่าคนไทยเราทำเพราะว่าเออเราแต่งหน้าเราดูดีแล้วเรารู้สึกมั่นใจจากภายในใช่ไหมคะ ซึ่งคนไทยบางคนเนี่ยก็จะพอใจที่แบบบางคนก็ไม่แต่งหน้า คือแค่จะแบบลงน้อยๆบางๆ ซึ่งเราเคยเห็นนะตอนที่ทำงานอยู่ที่ไทยคนที่แบบไม่แต่งหน้าก็มี คือคนที่เขาแบบว่าเออเขามั่นใจว่าเขาเป็นแบบนี้เขาชอบแล้ว แต่คนญี่ปุ่นนี่คือในโลกของธุรกิจเนี่ยจะไม่มีคำว่าสวยจากภายในอย่างเงี้ยเนาะ คือทุกคนต้องแบบสวยให้เห็นภายนอกนะไม่งั้นคุณจะดูเสียมารยาท คือแบบผู้ชายถ้าสมมติเป็นเซลล์เงี้ยออกไปเจอลูกค้าถ้าไม่เซ็ตผมเนี่ยคือเป็นเรื่องที่แบบเออ อยู่เตรียมตัวมาไม่พร้อม คือถ้าเป็นพนักงานโรงแรมพนักงานสายการบินอะไรเงี้ยที่แต่งตัวแต่งหน้าสวยๆเป็นอ่าเป็นส่วนหนึ่งของงานเขาอยู่แล้ว คือก็เข้าใจได้นะ แต่ว่าอย่างงานออฟฟิศอย่างเราเนี่ยที่แทบไม่เจอใครเลยเงี้ยเอาจริงๆเราไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าก็ได้ เรารู้แหละไม่มีใครมาว่าหรอก แต่เรารู้ว่าคนญี่ปุ่นเขาจะมองแปลกๆตรงที่ว่าคนคนนี้ไม่ดูแลตัวเองไม่ให้เกียรติสถานที่ทำงานอะไรเงี้ย ข้อแปดค่ะ คนญี่ปุ่นจะไม่พูดเรื่องประจำเดือนกัน คืออันเนี้ยเราค่อนข้างว่ามันแบบเออเขาเป็นสังคมที่แบบ conservative มากๆนะ คือแบบเป็นพวกนัก จะเรียกว่าอนุรักษ์ก็ไม่รู้ว่าพูดยาก แต่ว่าตั้งแต่ตอนที่เราเรียนแล้ว มันจะมีเพื่อนที่แบบเออเป็นคนเกาหลีเป็นคนไต้หวันที่เขาไม่ได้อะไรกับ คือเขาก็มีความเลียวของเขาอะนะ คือแบบลาป่วยเพราะว่าปวดท้องเมนอะไรเงี้ย แล้วฝากให้เพื่อนลาอาจารย์ แล้วตอนอ่าเพื่อนเขาลาใช่ไหมคะ เขาจะบอกเหตุผลเลยว่า เออเขาป่วยเขาปวดท้องเมนนะเขามาไม่ได้ แล้วอาจารย์ก็แบบณอารมณ์ที่ปวดท้องเมนคือคำว่าปวดท้อง คือคำว่าเมนจะออกมาแต่อาจารย์ก็เอ้ยเยยไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก คือมันสำหรับคนญี่ปุ่นคำว่าประจำเดือนนะมันจะอยู่ในแวดวงของผู้หญิงด้วยกันเท่านั้นที่เราสามารถพูดได้ เราไม่สามารถพูดกับผู้ชายได้เลย คือมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปพูดเข้าใจแต่บางทีอ่ะมันก็ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะเอาจริงๆถ้าเอามาพูดในสิ่งที่แบบว่ามันเป็นเหตุผลที่เราต้องลาหยุดหรืออะไรเงี้ยเราว่ามันก็น่าจะพูดได้แต่คือมันไม่ได้มีอะไรน่าอับอายนะแต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาก็ยังยังคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ควรแบบเอามาให้ใครเห็นให้ใครรู้ อย่างเช่นตอนเราไปซื้อผ้าอนามัยเนาะในร้าน drugstore ก็ร้านขายยาทั่วไปอะแล้วคือเดี๋ยวนี้เขาก็จะไม่แจกถุงพลาสติกแล้วใช่ไหมคะเราตอนที่เราไปจ่ายเงิน พนักงานก็จะเอาถุงมาห่อ ถุงถุงปิดถุงทึบอะถุงดำมาห่อคือห่อแค่ผ้าอนามัยแล้วสินค้าที่เหลือเขาก็เออจะรับไปทั้งแบบนี้เลยไหมเราก็เลยรู้สึกว่าอืมก็อันนั้นครั้งแรกที่รู้สึกสงสัยแล้วหลังๆมาก่อนที่เขาจะห่อเราก็บอกเขาไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อเดี๋ยวใส่ถุงผ้าเนี่ยคือเดี๋ยวเราก็เก็บใส่ถุงผ้าเราอยู่ดีมันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเขาขาดบาดตายถึงขนาดให้ใครเห็นมันไม่ใช่ปืนที่ thai อาจจะห่อไหมเราไม่แน่ใจแต่ว่าไอ้เรื่องห่อห่อปิดบังเนี่ยว่าไม่ได้ซื้อผ้าอนามัย คือมันนานมากแล้วตั้งแต่แบบยี่สิบปีสามสิบปีได้แล้วมั้งที่ยังเจอเรื่องแบบนี้เป็นครั้งสุดท้าย ข้อเก้าค่ะลูกคุณน่ารักสำหรับทุกคนหรืออีกความหมายหนึ่งคือลูกใครก็ต้องน่ารักสำหรับฉัน อาจจะเพราะญี่ปุ่นเขาเป็นสังคมคนสูงอายุใช่ไหมคะเขาก็เลยให้ค่ากับเด็กที่เพิ่งเกิดมาเนาะถือว่าเป็นอนาคตเป็นรุ่นใหม่เป็นยุคใหม่ที่จะสร้างชาติต่อไปแล้วก็อัตราการเกิดของประเทศญี่ปุ่นนะคือน้อยลงน้อยลงทุกปีก็เป็นสังคมที่ spoil เด็กใช่ไหมคะคือแบบค่อนข้างเออไม่ไม่เข้มงวดมากและค่อนข้างให้เด็กมีอิสระมีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตสูงทุกคนก็จะแบบว่าเออเป็นห่วงดูแลเอ็นดูเด็กๆถึงแม้จะไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองแต่ว่าที่ thai อะเราจะมีประเด็นที่แบบว่าเราเคยถกกันไปเรื่องแบบลูกคุณไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนนั่นหมายถึงว่าควรจะอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของพ่อแม่ไม่ให้ไปทำให้ใครเดือดร้อนไม่ทำความรำคาญให้คนอื่นแต่ที่ญี่ปุ่นคือเราจะไม่มีสิทธิ์ไป complain ลูกใครเออเพราะว่าที่นี่เขาจะแบบเออ spoil เด็กเนาะก็ต้องคิดว่าเด็กคือความหวังคืออนาคตของชาติถ้าเราไปแสดงกิริยาที่แบบรำคาญเด็กอะไรเงี้ยเราจะโดนมองไม่ดีทันทีอะ คือแบบทุกคนรอบตัวเราเรายังไม่เคยเห็นคนญี่ปุ่นคนไหนนะที่บอกว่า ไม่ชอบเด็กหรือแสดงออกว่าไม่ชอบเด็ก แล้วรายการทีวีก็เคยเอามาออกแบบทำเป็นแบบสถานการณ์จำลองนะว่าแบบพอถ้ามีคนแสดงออกว่าไม่ชอบเด็กนะคือจะดูแบบอุ้ยทุกคนก็จะใจร้ายใจร้ายทำกับเด็กได้ไงอะไรอย่างเงี้ย คือสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันเป็น image มากกว่าของประเทศเขาที่แบบทุกคนต้องรักเด็กต้องเอื้อเฟื้อต่อเด็กหรือเขาคิดอย่างนั้นจริงๆเราก็ไม่แน่ใจนะสับสนแยกไม่ออก แต่สำหรับเราบางทีเด็กแบบเออก่อความรำคาญเนี้ยเราก็รู้สึกว่า เออมันก็ควรจะต้องได้รับการอบรมบ้างนะควรพ่อแม่ควรจะรับผิดชอบบ้างมันก็มีหลายครั้งที่แบบเด็กแบบเออดื้อซนทำความเดือดร้อนให้คนอื่นแล้วแบบพ่อแม่ก็ไม่ได้อะไรคือปล่อยเบอร์เพราะรู้ว่ายังไงก็ไม่มีใครกล้า complain ลูกเขาอยู่แล้ว นั่นแหละค่ะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ เก้า ข้อที่เรา list มา ก็เป็นเรื่องที่เราประสบพบเจอมากับตัวเราจริงๆแล้วบางทีมันก็รู้สึกอดคิดไม่ได้ว่าเอ้ยเรื่องนี้มันแปลกก็น่ายกหยิบยกเอามาเล่าให้ฟัง แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าสิ่งที่เราได้รับรู้มาเนี่ยมันผ่านจากคนญี่ปุ่นที่เรารู้จักเนาะซึ่งอาจจะเป็นคนจำนวนหยิบมือในประชากร หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าล้านของเขา ก็ว่าไม่ขอเหมารวมเนาะคนญี่ปุ่นที่ต่างออกไปก็มีคนญี่ปุ่นที่มองว่าสิ่งที่เรายกมาแล้วมันแปลกในสังคมญี่ปุ่นก็อาจจะมีโอเคค่ะ เดี๋ยวเราน่าจะจบคลิปของเราเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมเนาะใครชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครไม่ subscribe รบกวน subscribe ให้กันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย